สวัสดีครับ วันนี้เรา GORF Vlog นะครับ พามาจัดทริปเล็กๆนะครับ ทริป ไปคนเดียวนะครับผม ไปคนเดียวนะครับ ก็ กับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน จัดทริปเล็กๆภายในอำเภอสามโคกนะครับ ปกติผมจะไปเที่ยวนี่ก็อยุธยา อยุธยามันก็จะไกลไปนะ ท้อ อันนี้เราวิ่งมาเส้น เชียงรากธรรมศาสตร์นะครับ เพราะว่าเราจะไปวัดศาลาแดงเหนือกัน นะครับผม ถ้าคุณสามโคกก็จะรู้จักไอ้แยกเทคโนนะครับ ถึงแยกเทคโนแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวซ้าย วิ่งตรงมาจนถึงคลองประปานะครับ เลยมานิดนึงแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวเข้าสายใน สายใน เขาเรียกสายในเลียบ แม่น้ำ ถนนเส้นนี้สวยนะครับ เพราะว่ามันจะมีต้น ต้นคูนนะ พอถึงหน้าต้นคูนออกดอกอันนี้ก็จะเหลืองทั้งเส้นนะครับ แต่ตอนนี้มันก็เขียวๆ วิ่งไปจนถึง โรงเรียนสามโคกนะครับ ก็จะมีตึกใหญ่ๆนะครับ ตึกสูงๆเลย สังเกตง่าย วิ่งตรงไปอีกนิดนึงก็จะถึงวัดสองพี่น้องนะครับ แล้วก็วิ่งอีก นิดนึง ถึงวัดศาลาแดงเหนือนะครับ สังเกตซ้าย สังเกตซ้ายมือไว้นะครับ ต้นคูนนะครับ ต้นคูน ขึ้นทั้งเส้นนะครับ สวยนะ แต่ว่ายังไม่ออกดอก ขากลับนะครับ สามารถวัด เที่ยววัดโบสถ์วัดกลางนะ วัดกลางวัดโบสถ์นะครับ วัดเจดีย์ทอง ได้นะครับ ก็วิ่งตามเส้นนี้ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ไปเจอแยกเลี้ยวซ้าย ตรงไปอีกจะเจอป้ายศูนย์ศิลปาชีพนะครับ เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำ เขาเรียกสะพานวัดกลางกันนะครับ ข้ามไปแล้วก็ไป วกรถอะ ตรงหน้าปั๊มปตทนะครับ เข้าไปเที่ยววัดกลางวัดโบสถ์ได้นะครับ เนี่ยนี่เรา วิ่งไปเรื่อยๆถนนเส้นนี้มัน มันมีหลุมนะครับมันมีซอยมันมีรอยปะถนนนะครับ รอยปะถนนก็คือเอายางมะตอยมาแปะ เขาใช้เครื่องอะ ทุบๆๆๆถนนมันก็จะไม่เรียบนะครับนี่โรงเรียนสามโคกนะครับ เห็นไหมเราไม่เห็นยอดตึกข้างบนนะครับอันนี้คือแค่ตึก ยังไม่เห็นหอคอย มันมีรอยปะรอยหลุม นะครับผมอย่าขับเร็วนะครับขับช้าๆสัก หกสิบ เจ็ดสิบ กำลังดีนะครับถ้าขับเร็วเดี๋ยว เอารถไม่อยู่นะครับน่ากลัว นี่วัดสองพี่น้องนะครับ ถนนเส้นนี้มันยาวนะครับมันตรงนะขับไปเพลินๆนะเนี่ยรอยปะรอย ซ่อมถนนนะครับเยอะนะครับ อย่าขับเร็วนะครับมันอันตราย นี่ครับเลยแล้วครับผมดีนะแงะไป มองป้ายนะครับมองซุ้มซุ้มวัด นี่ครับเลี้ยวเกือบเลยอีกแล้ว ทางขวามือนะครับ หอธรรม ที่นี่เขามีไกด์นะครับผมติดต่อไกด์ ดูความรู้ได้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพามาเที่ยววัดศาลาแดงเหนือครับมาดูหอธรรม เป็นศิลปะสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ มากับ msx ครับผม ตึกสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับสวยนะสวยงาม ครับผม อ่า อยากดูศิลปะสวยๆครับมาเที่ยวได้นะครับปทุมธานีสามโคกนะครับ อันนี้ตอนแรกเราจะถ่ายที่วัดโบสถ์ให้ดูนะครับเป็นถ่ายรูปไทม์แลปนะครับ คราวนี้เราก็คนมันเยอะนะครับเราก็เลยไม่เข้าไป นี่นี่เส้นวัดโบสถ์นะครับกำลังจะกลับบ้านนะครับ